เออใจเย็นๆนะ
เอ้ยลงมารับแขกหน่อยสิ
เอาละฉันมาหาเจ้าของคฤหาสน์ที่นี่นะ
ไม่ได้ยินหรือไง
รอหน่อยสิ
ฉันหาเจ้าของที่นี่นะ
ของที่นี่รู้สึกจะไม่อยู่แล้วนะ
อยู่หรือเปล่า โอ้ย แล้วที่นี่มี lady ที่ชื่อเอมม่าด้วยเหรอ
ทำไมอยากรู้ทำไม
เขาดูถูกเหยียดหยามพวกฉัน
ถูกอะไร
ฉันมีพยาธิ
พยาน
เออพยานเออ
ยาน
อ๋อได้
ไปจูเนียร์เล่าไป
<laughs> จุดเถียงแล้ว
อ้าวเวน ก็มิสเอมม่า ดันไป ดูถูกเหยียดหยามลูกพี่แรมซี่ด้วยการที่แบบว่าบอกว่าลูกพี่หน้าเขียวอะคำก็หน้าเขียวสองคำก็หน้าเขียว
ใช่
แถมจะบอกอีกว่า เขาน่ะ แต่ก่อนนะก็ใช่ที่เขาเคยรักกัน แต่ตอนนี้ไม่ใช่ เขารังเกียจแล้วก็ดูถูก
ใช่เขาบอก
ใช่ เขาบอกว่าลูกพี่หน้าเขียว แถมทำตัวไม่มีความอ่อนโยนทั้งที่ลูกพี่ไอออกจะอ่อนโยน
เนี่ยหืม
ใช่แล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้เขาเป็นผู้
คุยกันดังๆหน่อยแรมซี่
ดี แล้วเขาก็เป็น ผู้ดงผู้ดีไปแล้วอยู่ที่คฤหาสน์แถวแถว โลใช่ ใกล้ๆเซนต์เดนิส
แกฟังข่าวมาผิดหรือเปล่าวะ เขาย้ายไปแล้วนะไม่รู้หรือไง
เขาว่ายังไง
เขาอ้างว่าอยู่คฤหาสน์หลังนี้นะ
ก็ใช่เนี่ย ไม่อยู่เคยอยู่ทำไม
อืม ฉันก็เลยอยากรู้นะ ว่าคนรวยมันเหยียดกันอย่างนี้เหรอ
อืม
อืม ก็ไม่รู้สินะ แกหน้าเขียวจริงหรือเปล่าฮะ
ไม่จริงนะ
ที่จริงแล้วแกจะเดือดร้อนทำไมฮะ
น่ามันจะว่าฉันทำไมล่ะ
ฉันว่าอะไรฉันก็แค่ถามแก
เลดี้เนี่ยที่ว่า
ว่าให้ฉันจะไปรู้ไหมล่ะ
ก็นั่นแหละแกต้องไปถามเลดี้นะว่าฉันทำไม
ก็ทำไมแกไม่ไปถามเองเล่าฮะ
ก็เขาบอกให้มาหาที่นี่นะ
ไม่ตาย ที่นี่มีแต่ชายฉกรรจ์อยู่นะแกไม่เห็นหรือไง
เห็นสิตาไม่ได้บอด
นั่นแหละ
อืม แล้วจะ ทำยังไงกับเลดี้เอมม่า พวกแกจะปกป้องเป็นโรบินฮูดหรือเปล่านะ
แน่นอน แน่นอนอยู่แล้ว
โอเค
ฉันเป็นคนของฉัน
อ้าว
ไหนบอกเมื่อกี้ย้ายออกไปแล้วไง
ไหนบอกว่าย้ายไปแล้ว
ย้ายไปแล้วแต่ก็ยังเป็นคนของฉันอยู่
อืม
เวนลูกพี่
ก็สรุปแล้วจะ
เว้ยเนอะ
มาเล่นลิ้น
ปกป้องถูกไหมเนี่ย
เล่นลิ้นอะไร
ไม่ถ้าย้ายออกไปแล้วแปลว่า
เวียนะ
เออเออลูกน้องไม่ช่วยด้วยเอา
เออปล่อย
รักลูกพี่จริงๆเอา
ปล่อยหนึ่งหนึ่งไปเลยอ่ะ
เอ้าสรุปยังไงเนี่ยฉัน
ก็ไปสุขของลูกผู้ชาย
อ๋อ โอเค
ลูกพี่เอาหน่อยแน่
แกไม่ต้องบอกฉันแกเตรียมตัวแกไปเถอะ
เออโอเค
เออ
เอ้ยเอาหน่อย ได้กาดบ้านั้นมันทำอะไรนะ ระวังไอ้กาดนั่นน่ะ มันควักปืนจะเล็งนายแล้วเดี๋ยว
กะ
เคลียร์กาดได้ไหม
มันไปมันมาแล้วเวน
เออมันหลบมันหลบมันยังไม่ไปเอามาหน่อยเออเอาอากาศนี่ก่อนดิ
เออ
เออ จัดการกาดดิไม่ตาย
อยู่ดีๆก็วิ่งไปชนมัน
ตายสิดูว่าตกใจด้วยใครยิง
โอ้ใครยิงวะ
ไม่กาดมันเกะกะ
ขอบใจเลยขอบใจขอบใจขอบใจ
พอแล้ว
เปเด้อ เอออยู่ดีก็วิ่งไปชนมัน
มันหยิบปืน เมื่อกี้มันหยิบปืนแล้วเล็งไปที่จูเนียร์
อ๋อ
ไม่ยืนนิ่งๆอะนะ
มันหยิบปืนตามเราไม่เท่ากัน งั้นจูเนียร์ก็สุดท้ายจูเนียร์ต้องยิงอยู่ดีอ่ะสักคนหนึ่งอ่ะ
อืม เรียบร้อยกาดไปหมดละ
เอาละ ถือว่า แกปกป้องเลดี้เอมมา วันนี้ ถือว่าเป็นการส่งหมายสาร เสียเหงื่อไปแล้ว ครั้งหน้าจะไม่ใช่มัน
ได้เลย
ยังไงพ่อบ้านของแกไว้ดีๆนะ เลดี้แกก็อยู่ในห้องไว้แล้วกัน
จะล่ามโซ่ยัง
โอเค
โอ้โหล่ามโซ่ผู้หญิงด้วย อาดี
ไว้เจอกัน
ไปเถอะ
ว่าผม สวยหรือเปล่าอ่ะ
<laughs> มาเป็นรักดี
ถอนหัวจากที่ของฉันได้แล้วเนี่ยไปเลย
โอ้โอ้
เดี๋ยวตายเถอะ
ไม่คิดเหรอ อีกไหม
ไอ้แกหลบฉันสิ
ไปสิไม่ต้องกลับ ฉันไม่
พกมาโอเค
เอาเลย
ฉันลุยโอเค ชีวิตแบบนี้นะ
ลุยเลยลุยเลย เดี๋ยวฉันวิ่งชาร์จด้วย โอ้ยชั้นบนชั้นสองชั้นสองระวังชั้นสอง
ไอ้มืด จงรักภักดีดีนี่
เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
หมดแล้ว
ไปเถอะ
ปล่อยเถอะ
ไปรักษาบ้าน
ใช่
เราไม่ได้จะมาปล้นนะ เราแค่จะมาคุยเรื่องเลดี้กันนะ
ไม่ได้ล่ะมันเสนอมาอย่างนี้อะนะ
อุตส่าห์ขี่ม้า ไปดีๆแล้วอะ
เราขี่ม้าไปดีๆแล้ว เปิดฉากยิงไล่หลังมาอย่างนี้ใครจะยอม
จะบอกนะว่าตอนนี้มันพกความมีดมายิงพวกเรา
ไปเถอะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มา
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
ผม
โอ้ย
จะออกไปดีๆแล้ว
มีใครล่วงไหมเนี่ยมีใครล่วงไหมพวกเรา
เหมือนฝั่งเราจะไม่มีใครร่วง
เยี่ยม
อุตส่าห์จะออกไปดีๆแล้ว ยิงปืนไล่หลังขึ้นมาแบบนี้จะยอมได้อย่างไร
แล้วใครตองตาม ตะกี้ฉันบัมแล้วใครยิงลูกตองตาม
น่าจะฉัน
ฉันยิงสติงฟิลโคบจากไกลนะ
ที่ฉันบัมใช่ปะแล้วมันล่วงแล้วมัน
หน้าต้นไม้ใช่ไหม
เออ
เออ
มีคลิปฉันอยากเห็น
วี
ฉันยิงสติงฟิลโคบจากที่ไกลๆนะฉันไม่ได้เข้าไปเล่น
มันดูโลกกันใหญ่เลยอ่ะ
มันไม่น่าต่อสู้เราแต่
มันวิ่งมั่วด้วยซ้ำมันไม่คิดว่าเราจะโต้กลับหรอมั้ง
มันไม่น่าต่อสู้
เออมันคงกะจะ
ตกใจเว้ยเลย นึกว่าจะรัดคอกันแล้ว
มันคงกะที่จะแบบว่า
เฉยๆยิงแบบว่าขู่อะ
มันคงกะจะยิงไล่ขู่เท่ๆอะมั้ง
ไม่ เดี๋ยว
ฉันเห็นกระสุนมา
แกไม่แกลองคิดสภาพดิว่า คือเรากำลังควบม้าหนี ออกไปแล้วยิงปืนขู่อะเป็นแกแกจะควบม้าไปนิ่งๆเหรอหรือว่าแกจะสู้เหรอ
ไม่
เราก็ต้องตกใจเว้ย
ไม่รู้นะสองท่านแบบตอนว่าคือท่านขี่ม้าก็จะขี่ม้าออกมานิ่งๆช้าๆเก็บทรง ถ้ามันจะยิงปืนขู่ฉันไม่ว่าอะไรนะแต่มันยิงเข้าตัวฉันเนี่ยสิไม่น่าขู่แล้วอะ ปืนพกลั่นเข้าตัวฉัน2 เม็ดอะ ฉันก็เลยแบบว่าอ้าวถ้ามันจะเล่น ฉันก็จัดให้
เชิดน้ำตาล
คิวได้หลายหัวอยู่
เชิ้ตแดงไว้ธนาคารก็พอแล้ว
เวลาอยู่แบบนี้ก็ใส่ชุดสบายๆได้ถูกไหม
จะได้แตกต่าง
เอออย่างนี้ก็จริงนะฉันก็แบบว่าใส่ชุดที่แตกต่างและสีไม่เหมือนกันเป็นเท่ไปอีกแบบ